สวัสดีครับ มาพบกับรายการ Excellent Center สาขาอาหารและโภชนาการวิทยาลัยอาชีวศึกษานครปฐม โดยครูธีรวุฒิชอบป่ารังนะครับ วันนี้เรามาในเมนูขนมจีบนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนผสมของตัวขนมจีบกันก่อนนะครับ ว่ามีส่วนผสมอะไรบ้าง ส่วนผสมจะมีหมูสับครับ แครอท มันหมูนะครับ เห็ดหอม ต้นหอมซอยนะครับ น้ำตาล เกลือ พริกไทย น้ำมันพืช แป้งสาลีอเนกประสงค์ ซีอิ๊วขาว ไข่ไก่ และที่สำคัญครับ วันนี้เราจะใช้แผ่นเกี๊ยวนะครับ อันนี้คือส่วนผสมของตัวขนมจีบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันครับ ขั้นตอนแรกครับ เราจะใส่ตัวหมูสับนะครับ ลงไปในอ่างผสมนะครับ เพื่อทำการเตรียมนวดนะครับ ขั้นตอนตัวที่สองครับ จะเป็นมันหมูนะครับ เราจะทำการนวดให้เขาเข้ากันนะครับ พอเรานวดจนเขาเข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะใส่ตัวเห็ดหอมลงไปนะครับ ตัวเห็ดหอมคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ต่อมาครับเราจะใส่ตัวแครอทลงไปนะครับ แครอทตรงนี้เราก็นำไปหั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าขนาดเล็กๆนะครับ แล้วก็เราจะใส่ตัวต้นหอมซอยนะครับ ใส่ลงไปด้วย พอเราใส่ส่วนผสมที่เป็นพวกผักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาใส่ส่วนผสมที่เป็นตัวเครื่องปรุงกันบ้างนะครับ วันนี้เครื่องปรุงเนี่ยตัวแรกเลยเราจะใส่ตัวน้ำตาลทราย ตัวเกลือ ตัวพริกไทยครับ แล้วก็ตัวซอสหอยนางรมครับ แล้วก็ตัวแป้งสาลีอเนกประสงค์ครับ น้ำมันพืชครับ พอเราใส่ส่วนผสมที่เป็นตัวเครื่องปรุงจนครบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการนวดให้เขาเข้ากันนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวขออนุญาตใช้มือในการนวดนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ในส่วนผสมของตัวไข่ไก่ลงไปด้วยนะครับ ไข่ไก่เนี่ยเราจะตอกด้านนอกนะครับ แล้วก็ค่อยเทลงไปในส่วนผสมของตัวหมูที่เราคลุกเคล้ากันไว้นะครับ พอเราใส่ไข่ไก่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ใช้มือคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับหรือนวดอีกหนึ่งครั้งนะครับให้ส่วนผสมของตัวไข่ไก่นะครับเข้ากันดีกับตัวหมูของเรานะครับ ตอนนี้หมูของเราก็เริ่มได้ที่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูในขั้นตอนต่อไปกันครับว่าเราจะทำอะไร ขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาห่อขนมจีบกันนะครับ นำแผ่นแผ่นเกี๊ยวนะครับไว้วางตรงวงนิ้วนะครับและก็ นำตัวหมูสับที่เราทำการนวดไว้เมื่อสักครู่นะครับไว้ตรงกลางของแผ่นเกี๊ยวนะครับแล้วก็ค่อยๆกดลงไป นะครับค่อยๆกดพอเราใส่เรียบร้อยแล้วนะครับให้เราใช้ตัวนิ้วชี้กับนิ้วโป้งนะครับค่อยๆดันแล้วก็หมุนหมูไปในตัวด้วย นะครับเราค่อยๆค่อยๆค่อยๆกด นะครับ จะได้ลักษณะของตัวขนมจีบประมาณนี้ครับ นะครับเดี๋ยวเราจะทำการห่อไปเรื่อยๆนะครับ ครับตรงนี้ก็เป็นขนมจีบที่เราห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะนำตัวขนมจีบที่เราห่อเสร็จแล้วนะครับไปนึ่งนะครับเป็นระยะเวลาประมาณสิบห้านาทีนะครับในการนึ่งนั้นเราจะนึ่งเพียงนึ่งไปก่อนเจ็ดนาทีแล้วก็เปิดฝาแล้วพ่นน้ำหนึ่งครั้งแล้วก็นึ่งต่ออีกแปดนาทีนะครับ ก่อนที่เราจะนึ่งนั้นนะครับเราจะทาตัวรังถึงด้วย น้ำมันกระเทียมเจียวนะครับเพื่อเพิ่มความหอมของตัวขนมจีบของเรานะครับ นะครับน้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ตัวขนมจีบของเราได้เลย ตอนนี้เราก็นึ่งไปจนครบเวลาเจ็ดนาทีแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดฝาแล้วก็ทำการพ่นน้ำนะครับ นะครับเราพ่นน้ำแค่นิดเดียวพอนะครับแล้วก็เราจะปิดฝาแล้วก็นึ่งต่อไปอีกระยะเวลาแปดนาทีครับ ตอนนี้เรานึ่งขนมจีบของเราเนี่ยจนครบเวลาสิบห้านาทีแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูผลงานกันนะครับแล้วก็ดูซิว่าหน้าตาจะสวยขนาดไหนนะครับขั้นตอนต่อไปเราจะทาตัวกระเทียมเจียว น้ำมันกระเทียมเจียวนะครับขอประทานโทษ น้ำมันกระเทียมเจียวลงไปบนตัวของขนมจีบที่เรานึ่งไว้จนครบเวลาแล้ว นะครับก็เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะคีบขึ้นมานะครับเพื่อเตรียมไปตกแต่งจาน นะครับก็ได้เป็นขนมจีบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปจัดจานกันดูครับ วันนี้ขนมจีบของเราก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยลองไปทำกันดูนะครับเพราะว่าตัวขนมจีบของเราเนี่ยอยู่ในประเภทของอาหารว่างเหมาะสำหรับทุกคนทุกเพศทุกวัยนะครับยังไงวันนี้รายการ Excellent Center ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ